สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้กลับพบกับทาง Bangkok Esports กันอีกครั้ง ในรายการ At World ที่จะพาไปอัปเดตข่าวสารต่างๆ ในวงการเกมและ eSport โดยในวันนี้เราก็ไม่ได้มีข่าวดราม่าอะไร แต่เป็นข่าวอันน่าประทับใจแทน เนื่องจากแม่ของสตรีมเมอร์คนหนึ่งทำการส่งเงินบริจาคให้กับเขาบนสตรีม จนทำให้เกิดคลิปไวรัลไปทั่วชุมชนเกมต่างประเทศ ส่วนอีกข่าวในวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง Pokimane ที่ปีนี้ตกเป็นประเด็นร้อนแรงอยู่หลายครั้ง แต่ในรอบนี้เธอพยายามปรับตัวให้ดีขึ้น ด้วยการประกาศว่าจะจำกัดเงินบริจาคให้มากที่สุดได้แค่ 5 ดอลลาร์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ที่เราจะเข้าเนื้อหา ตอนนี้ทาง Shopee กำลังมีร้านค้าที่ขายหูฟัง gaming ลดราคาอยู่หลายร้านเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหูฟังจากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Logitech G331 ที่ลดมากถึง 36%หรืออย่างแบรนด์ Signo HP 828สำหรับสายราคาไม่ถึงหลักพันที่จัดโปรลด 22%เหลือเพียงแค่ 690 บาทเท่านั้น และยังมีของ Nambo กับ HP ในราคาสุดประหยัดกับแบรนด์ที่เราคุ้นเคยในราคาสบายกระเป๋า ที่ลดมากถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ในราคา 429 บาท กับ 359 บาท โดยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ให้นะครับ หากชื่นชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ ถึงแม้ในปัจจุบันการเป็นสตรีมเมอร์จะเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ภายในวงการเกม แต่มันก็ใช่ว่าทุกๆคนจะสามารถผันตัวเป็นสตรีมเมอร์แล้วก็โด่งดังขึ้นมาได้เลยในทันท่วงที หนึ่งในรายได้หลักของการเป็นสตรีมเมอร์นั้นก็คือเงินบริจาคหรือ donation จากผู้ชมของพวกเขา ซึ่งสำหรับสตรีมเมอร์ที่มีชื่อเสียงนั้น มันก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรมากนัก ในการได้รับเงินสนับสนุน แต่สำหรับสตรีมเมอร์หน้าใหม่ หรือระดับกลางๆนั้น การได้รับเงินบริจาครอบหนึ่ง ก็ถือเป็นเรื่องที่ทำให้พวกเขาดีใจมากๆเลยล่ะครับ ล่าสุดนั้นได้มีสตรีมเมอร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่า Fadi กลายเป็นไวรัลโด่งดังไปทั่วทั้งชุมชน Among Us เพราะในระหว่างที่เขากำลังสตรีมเกมนั้นอยู่ จู่ๆเขาก็ได้รับเงินบริจาคจากคนที่ชื่อว่านูฮาเป็นจำนวน 5 ดอลลาร์ พร้อมกับแคปชั่นว่า ฉันภูมิใจในตัวคุณมาก ในตอนแรกนั้น Fadi ก็ดีใจยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ตามปกติ แต่จู่ๆเขาก็คิดได้ว่าชื่อของคนที่บริจาคนั้นมันคุ้นมากๆ เลยหันไปถามแม่ของเขาที่อยู่ใกล้ๆว่า แม่ได้บริจาคให้เขาหรือเปล่า จนเกิดเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ครับ
$5 from Nuha.
I am so proud of you.
Oh my god, I'm so proud of you. Thank you so <laughs> much, Nuha. Wait, aren't you? Nuha is my mom's name. Mommy, <laughs> did you just donate to me? <laughs> Oh my god. That was my mom, guys. <laughs> Okay, thank you. <laughs>
โมเมนต์สุดอบอุ่นนี้ได้กลายเป็นไวรัลไปยังชุมชน Reddit และ Among Us จากการถูกอัปโหลดเกือบ 7,000 ครั้ง ผู้คนมากมายที่เห็นคลิปนี้ต่างก็คอมเมนต์กันมากมายว่า พอดูคลิปนี้ไปแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆ และเป็นอะไรที่น่ารักสุดๆ ในเวลาต่อมานั้น เมื่อ Fadi เห็นว่าคลิปของเขากลายเป็นไวรัลไปแล้ว ก็เข้ามาทำการขอบคุณผู้ที่ให้กำลังใจสนับสนุนเขาและแม่ของเขาเช่นกัน ด้วยความโด่งดังอันร้อนแรงของคลิปนั้น ก็ได้ทำให้ผู้คนมากมายเข้าไปกดติดตามเขาบนช่อง YouTube จนทำให้ภายใน1สัปดาห์หลังจากนั้น Fadi ก็มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นหลายหมื่นคน พอยอดผู้ติดตามของ Fadi เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แม่ของเขาที่เห็นว่าลูกชายของเธอโด่งดังในอินเทอร์เน็ตไปแล้ว ก็ทำเค้กมาฉลองให้เขาด้วย เนื่องในโอกาสที่ยอด Subscriber ถึง 24,000 คนแล้ว Fadi ได้กล่าวถึงโมเมนต์นี้ว่าแม่ของผมเอาเค้กมาเซอร์ไพรส์ให้ ระหว่างที่กำลังสตรีมอยู่บน YouTube และหลายๆคนก็อาจจะงงว่าทำไมตัวเลขบนเค้กถึงเป็น 24 ล้าน มันก็เป็นคำถามที่ดีนะ แล้วคุณรู้คำตอบแล้วมาบอกด้วยละกัน ล้อเล่นนะ แม่ผมบอกว่าตอนที่เธอทำเค้กนี้อยู่ เธอตื่นเต้นมากๆ เลยไม่ได้สนใจมัน และก็พูดกับผมว่างั้นนี่เป็นเป้าหมายต่อไปของลูกเลยละกัน ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาสนับสนุนผมในช่วงนี้กันนะ พวกคุณกำลังทำให้ความฝันของผมเป็นจริง และกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตผมอยู่ คุณต้องไม่เชื่อกันแน่ ว่าทุกๆคนมีความหมายกับผมมากมายขนาดไหน ผมจะพยายามตอบคำถามทุกๆคน เพราะงั้นถ้ามีอะไรก็ทักมาได้เลยนะ พวกคุณสุดยอดมากๆ และขอให้โชคดีกันนะครับ
On your YT channel.
What the hell?
Keep up, bro. I'm proud of you.
What the hell? <laughs> Oh my god. This is because I reached 24,000 subscribers.
בליל,
Oh my god, this is amazing. Did you make it yourself?
Yes.
<laughs>
Now, special for you, Fadi.
Okay, so since I reached 24,000 subscribers, my mom just decided to make me this <laughs> cake. <laughs>
Good luck, Fadi.
Thank you.
Bye bye.
<laughs> Okay. Thank you so much, mommy. Cake.
Mom's the best.
I know she is. My mom just surprised me. Thank you for a dollar, by the way. I'm from Salzburg. I love Salzburg. I've been to
คลิปที่ว่านั้นก็ได้รับคอมเมนต์สนับสนุนมากมายตามเคย และก็มีคนออกมาบอกด้วยว่าสตรีมเมอร์แบบนี้ต่างหากที่คู่ควรจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่ใช่พวกที่ดังแบบงงๆ และไม่สนใจใยดีแฟนคลับของพวกเขาด้วยซ้ำ นี่ก็เป็นเรื่องราวสุดน่าประทับใจอีกเรื่องที่เกิดขึ้นในวงการเกมของพวกเรา เพราะจริงๆแล้ว ภาพลักษณ์ของการเล่นเกมนั้นเป็นอะไรที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก ในสายตาของผู้ใหญ่ แต่แม่ของ Fadi นั้นกลับเข้าใจลูกชายของเธอดีว่า สิ่งที่เขาทำลงไปก็เพราะเขามีความชอบในสายนี้ และเป็นความฝันของเขาจริงๆ ซึ่งก็หายากมากๆ ที่พ่อแม่จะเข้าใจแบบนี้ ถ้าใครที่อยากสนับสนุนหรือติดตามการสตรีมของ Fadi ก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ที่ใน YouTube ของเขาเลยนะครับ อีกข่าวในวันนี้ของเราก็ยังเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับสตรีมเมอร์แต่มันเป็นเรื่องราวของสตรีมเมอร์สาวชื่อดังอย่าง Pokimane โดยปกติแล้ว Pokimane ก็มักจะมีดราม่า จากการกระทบกระทั่งกับสตรีมเมอร์คนอื่นนิดหน่อยอยู่แล้ว แต่ในปีนี้เธอได้กลายเป็นประเด็นดราม่าอีกหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการที่เธอใช้อำนาจในการลบคลิปที่โจมตีเธอบน YouTube จนทำให้กลายเป็นประเด็นดราม่ายาวเหยียด การทะเลาะกับสตรีมเมอร์อีกคนอย่างคีมสตาร์ที่ทำให้เธอถูกวิจารณ์อย่างหนัก เพราะดูไม่จริงใจและอื่นๆอีกมากมาย การโดนโจมตีอย่างหนักต่อเนื่องหลายๆเดือนติดกัน ก็ทำให้ Pokimane ตัดสินใจออกมาขอโทษกับเรื่องราวต่างๆที่ทำลงไป และประกาศยุติการสตรีมเป็นเวลา 1 เดือนด้วยกัน โดยล่าสุดนั้นหลังจากที่ Pokimane กลับมาสตรีมอีกครั้ง เธอก็พยายามทำตัวให้ดียิ่งขึ้น เพื่อที่จะลบคำสบประมาทและคำดูถูกต่างๆนานา Pokimane เพิ่งจะทำประกาศไปว่า ต่อไปนี้ผู้ชมสตรีมของเธอจะสามารถทำการบริจาคเงินให้เธอได้มากสุดเพียงแค่ 5 ดอลลาร์เท่านั้น หรือประมาณ 155 บาท
I worked with Streamlabs in order to create a custom donation cap of $5 on my channel. I think this might be the first time they've ever done that. I'm not really sure. I just really want to thank you guys for supporting me when I was in high school, when I was in $20,000 in debt in university, to the very, very lucky place where I am today and where I consider anything more than that just unnecessary.
โดยปกติแล้วสตรีมเมอร์ชื่อดังมักจะมีงานปรับเงินขั้นต่ำในการบริจาคให้มากขึ้นตั้งแต่ 5 ถึง 25 ดอลลาร์ เนื่องจากมีผู้ชมบริจาคเล็กๆน้อยๆเยอะเกินไป จนทำให้อ่านข้อความทั้งหมดไม่ไหว แต่สิ่งที่ Pokimane ทำนั้นคือสิ่งที่ตรงข้ามในส่วนนี้ครับ โดยการประกาศในครั้งนี้ก็ได้ทำให้หลายๆคนตกตะลึงมากๆ เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าสตรีมเมอร์เจ้าใหญ่ๆ จะตัดช่องทางรายได้ของตัวเองแบบนี้ในประกาศนั้นเธอได้ให้เหตุผลไว้ว่าสาเหตุที่เธอทำแบบนี้เนื่องจากการบริจาคเงินมากกว่านั้นเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นอีกแล้ว ถ้าใครอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมก็สามารถเอาเงินไปบริจาคให้กับองค์กรการกุศล หรือเอาไปดูแลตัวเองจะดีกว่ามาก ถ้าใครเคยดูสตรีมเจ้าใหญ่ๆ ก็จะเห็นได้ว่าตลอดการสตรีมของพวกเขานั้น มันก็จะมีผู้ชมจำนวนมากส่งเงินบริจาคเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อสนับสนุนช่องของเขา และถ้ายิ่งเป็นสตรีมเมอร์สาวอย่าง Pokimane ด้วยแล้ว มันก็ยิ่งมีผู้ชมหนุ่มๆทั้งหลาย ส่งเงินไปให้เธอกันเยอะไปอีก เพราะงานการจำกัดการบริจาคในส่วนนี้จะส่งผลกระทบต่อรายได้ของเธออย่างแน่นอน การจำกัดเงินสูงสุดในการบริจาคนี้อาจทำให้ Pokimane ได้รับเงินจากการสตรีมน้อยลงจากเดิม แต่มันก็อาจจะสามารถช่วยลบข้อกังขาได้ว่าเธอสตรีมเพื่อหวังเงินเปย์จากหนุ่มๆทั้งหลาย เมื่อ Pokimane ทวิตแบบนี้ออกไป มันก็มีผู้คนมากมายออกมากล่าวให้กำลังใจเธอ และชื่นชมว่าเธอนั้นน่ายกย่องมากๆ เนื่องจากได้ลงมือทำให้ทุกคนเห็นแล้วว่าไม่ได้สตรีมเพื่อเงินเป็นหลักเท่านั้น อย่างไรก็ตาม มันก็หนีไม่พ้นชุมชนบางคนที่ออกมาแสดงความเห็นแย้งเช่นกันว่า การที่ Pokimane ทำแบบนี้ก็เพราะเธออยากจะทำให้ตัวเองดูดีกว่าคนอื่นนั่นเอง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ Pokimane เริ่มกลับตัวกลับใจเป็นสตรีมเมอร์ที่ดีขึ้น ในเดือนกันยายนที่ผ่านมา Pokimane เองนั้น ก็เคยนำเงินจำนวน 10,000 ดอลลาร์ หรือประมาณ 310,000 บาท ไปแจกจ่ายให้กับสตรีมเมอร์ที่ยังไม่ดังมาก เพื่อที่จะสนับสนุนพวกเขาด้วยเช่นกัน เหตุการณ์ในครั้งนี้ของ Pokimane อาจจะเป็นครั้งแรกเลยก็ได้ ที่สตรีมเมอร์เจ้าใหญ่ๆ จงใจปรับให้ผู้ชมบริจาคเงินได้ สูงสุดแค่ 5 ดอลลาร์เท่านั้น แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับข่าวในวันนี้ คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้เห็นคลิปดีๆ ทันท่วงทีแบบนี้ก่อนใครนะครับ